ขั้นตอนการติดตั้ง CJ-5001 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ 1 ให้เราทดสอบฟังก์ชันการใช้งานก่อนนะครับ วิธีการทดสอบนะครับก็คือให้เราเอาสาย USB ตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับ ปลั๊กไฟแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ที่ข้างล่างตัวนี้ดันสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on ก่อนนะครับ ถ้ามัน off อยู่ก็ดันไปที่ตำแหน่ง on นะครับ on ตัวนี้ พอตำแหน่ง on เสร็จนะครับ ให้เรากดที่รีโมทสีเหลืองๆตัวนี้หนึ่งทีนะครับ พอกดแช่ไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ แล้วก็กดที่ตัวรีโมทสีเขียวๆหนึ่งที ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ เราก็ทดสอบปล่อยมือออก แบบนี้ แล้วก็กดปิดที่รีโมทตัวนี้นะครับ นี่เสร็จฟังก์ชันในการทดสอบละ เครื่องพร้อมติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ จะแบ่งเป็นการติดตั้งก็คือ 1 การติดตั้งสำหรับมือถือนะครับ การติดตั้งมือถือนะครับเราเริ่มต้นที่การปิดสัญญาณตัวนี้ก่อนครับ การติดตั้งมือถือนะครับให้เราไปที่ มือถือแบบนี้นะครับ สำหรับมือถือนะครับ ให้เราเอา ตัวแบล็กเก็ตตัวนี้นะครับ สไลด์เข้าไปในจอตรงนี้นะครับ สไลด์เข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ล็อกเข้าไป ล็อกด้วยสกรูนะครับ ตึงมือนะครับ อย่าเพิ่งแน่นนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ พอตำแหน่งนี้ได้แล้วนะครับ ให้เราเอาจอมือถือตัวนี้นะครับ แกะกาว 3M ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็แปะไว้ที่หลังมือถือนะครับ แกะกาวสีแดงๆนี้ออกนะครับ แล้วก็แปะไว้ที่หลังมือถือนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวก่อนที่จะแปะนะครับ ให้เราเอาสายชาร์จตัวนี้ เสียบเข้าไปตัวนี้ก่อนนะครับรูชาร์จตรงนี้ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรา แกะกาว 3M สีแดงนี้แปะไว้ที่หลังมือถือนะครับพอแปะเสร็จปุ๊บเราก็สไลด์จอมือถือเข้าไปแบบนี้นะครับ วิธีการสไลด์นะครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับจอได้นะครับ ปรับให้มันพอดีกับหน้าจอเรานะครับ พอปรับเสร็จนะครับเราก็ปรับให้มันพอดีเหมาะนะครับ พอปรับเสร็จนะครับ เราก็จะได้มือถือในลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเปิดตำแหน่ง on ตัวนี้นะครับ เปิดตำแหน่ง on ตัวนี้ แล้วก็แกะ กาว 3M ตัวนี้นะครับ แกะตัวนี้ออก แล้วไปแปะไว้กับตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็กดที่รีโมท แบบนี้ แล้วนี่สายชาร์จก็เสียบเข้าไปได้เลย นี่นะครับ คือขั้นตอนการติดตั้งสำหรับมือถือนะครับ ต่อไปนะครับมาดูขั้นตอนการติดตั้งสำหรับ iPad แท็บเล็ตจอใหญ่ๆนะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือ 1 ให้เราสไลด์จอนี้ออกสไลด์ bracket นี้ออกนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับสำหรับจอ iPad สไลด์ออกไปเลยครับ ไม่ได้ใช้ ต่อไปนะครับนำกาวนาโนที่แถมให้นะครับสำหรับ iPad แท็บเล็ตนะครับ กาวนาโนตัวนี้นะครับ มาแกะกาวตัวนี้เป็นกาวนะครับ แกะไว้ที่หลัง iPad แบบนี้นะครับ เก็บไว้ที่หลัง iPad แบบนี้ ต่อไปนะครับก็คือให้เราแกะ ตัวนี้ครับ สีแดงๆนะครับ มาแปะทับกับตำแหน่งที่รูที่เราเจาะให้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอแปะเสร็จ แล้วก็เราก็ไปเปิดสวิตช์ข้างล่างตัวนี้นะครับ ดันสวิตช์ข้างล่างตัวนี้ แกะกาว 3M สีแดงไปแปะตำแหน่งที่เราต้องการเหมือนที่มือถือในการใช้งาน แค่นี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็เสร็จแล้วครับ เสร็จปุ๊บก็อย่าลืมกดรีโมทสีเขียวก่อนใช้งานนะครับ1ครั้ง โอเคนะครับ